เพื่อนๆวันนี้เราจะมาฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชนะ
คุ้ม
สับปะรดแปลงนี้เราปลูกเมื่อเดือน
คุ้ม ค่อยๆค่อยๆเลื่อนลงไป
สิ้นเดือนกรกฎาคมเราปลูกเสร็จก็ตอนนี้สิ้นเดือนสิงหาคมก็ได้เดือนหนึ่งเต็มเต็มเลย
คุ้ม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็เพิ่งจะ
ใส่ยาคุมต้องโลสีเหลือง
ถอนหญ้าโดย เขาเรียกว่าถอนด้วยมือนะไปหนึ่งรอบแล้วเมื่อวันที่
นี่หา ยามันคุ้ม
15 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่เพื่อนๆดูนะ
โอ้ย
ระยะเวลาแค่10 กว่าวันหญ้าเขาก็ขึ้นรกเหมือนเดิมแล้วนะวันนี้
ใช้ตกเหมือนเดิม
มีเวลาว่างนะ พี่ๆเขาก็เลยมา ได้เวลาที่จะพ่นสารกำจัดวัชพืชกันต่อ วันนี้เราก็ใช้โบมาซิล
ขัน
ไดยูรอน
ให้คุมทั้งเม็ด
อะมิทีน แล้วก็
นะ
คีโทดิมตัวบวกนะ เหมือนเช่นเคย
อย่าบวก
นำ 1,000 ลิตร แต่ว่า
อย่าบวก
สับปะรดแปลงนี้
ไม่ใช่ยา
น่าจะไม่หมดหรอก เดี๋ยวเราก็เอาไปพ่นแปลงอื่น แปลงข้างบนที่เราปลูก
ดูตรงนั้น
เพิ่งปลูกใหม่ได้อีก
แค่ไหน จะไปแค่นี้
เพื่อนๆดูนะ แค่10 กว่าวันหญ้าขึ้นรกเหมือนเดิมแล้วจากที่ว่าอาทิตย์ก่อนสัปดาห์ก่อนนั้นแบบเตียนสวยงามเลยนะ
ยังนี้ไม่หมด เดี๋ยวก็ไปฉีดทางบน ต่อวันต่อไป
อาทิตย์เดียวจริงๆนี่ถ้าเรา
ดูดุกหญ้ากำลังขึ้น ดีนะหญ้ากอถ้าไม่เก็บมันก็กอเท่านี้แล้วเนี่ย
ไม่ถอนแล้วไม่ตัดมั่งก็เหมือนก้อนนี้แหละเพื่อนๆ เขาก็จะโตเหมือนกอใหญ่นะเพราะว่า
ถ้ากอทำทางเนี่ยนี้เราก็จี้ยาเยอะนะที่
ช่วงนี้ฝนเขาตกน้อยก็จริง แต่เขาตกบ่อย เขาตกเหมือนว่ายั่วๆบ่อยๆ หญ้าเขาก็เลยจะโตค่อนข้างจะงาม หลังจากเราฉีดพ่นแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆว่า เขาเรียกว่าจะได้ผลตอนไหน คือเท่าที่ผ่านมาเนี่ย เราสังเกตดูว่าผลที่ได้เนี่ยจะอยู่ เป็นระยะค่อนข้างจะนานนะเพื่อนๆ บางทีอาจจะมองว่าเอ๊ะมันช้าจะได้ผลหรือเปล่า ระยะเวลาก็คือว่าเป็นเดือนเลยเหมือนกันนะ แต่ว่ารอบนี้เราจะเปลี่ยนปุ๋ยนะทุกคน เราจะไม่ใช้ 2100 แต่จะใช้เป็น 4600 แทนเพราะว่า
การดัดการฉีดให้งอ
จากการทดลองแล้วนะการใส่
นั่นแหละแบบนั้นแหละฉีดแล้วไม่ลงรองเท้าบูท
4600 น่าจะช่วย
พอมือแล้วไม่ต้องจับถืออยู่แบบนั้น
ให้สับปะรดเนี่ยเขาไม่เศร้ามากนะเขาไม่เศร้าแรงแต่ถ้าเราใช้ 2100 เนี่ย
นี่ได้การฉีดให้มันงอขึ้น นั่นก็ไม่ลงรองเท้าบูท
ตัวหญ้าเนี่ยเขา
ดังนั้นมันจะความเก่าหาฆ่าตัวเอง
จะลดเขาเห็นผลไวก็จริง แต่ว่าตัวสับปะรดเขาก็จะเศร้า ดังนั้นเนี่ยเราเลยเปลี่ยนมาใช้เป็น 4600 แทนนะเพื่อนๆ ก็สูตรที่ใช้ก็จะเป็นอะมิทีน
มานี่สิไปไหนกันมาเนี่ยฮะไปไหนกันมาอ๋อ
1 กิโล ไดยูรอน 2 กิโล
น่าใจจริงจริง
โบมาซิล 1 กิโล แล้วก็คีโทดิม 1 ขวดนะ
เป็นใหญ่
ตัวบวก 1 ขวด แล้วก็จะกลาย ก็จะใส่เป็น 4600 นะ 20 กิโลแทน 2100 นะทุกคน
ใกล้จะหมดทางแล้วเนี่ย
เพื่อนๆที่ได้สูตรไปก็สามารถปรับสูตรตามได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทดลองให้เพื่อนๆดูว่าการเปลี่ยนสูตรใช้ปุ๋ย 2100 มาเป็น 4600 เนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงบ้าง แปลงนี้นะ ตรงนี้นะเพื่อนๆหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าใบใหญ่ๆค่อนข้างเยอะนะหญ้าใบขว้างแล้วก็ตัวที่เป็นเถาวัลย์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าที่ผ่านมาขนาดเราถอนมือแล้วนะเขาก็ยังขึ้นเหมือนเดิมเห็นไหม เขาเรียกว่าเขาจะมีรากอยู่ใต้ จะมีรากอยู่ดังนั้นเนี่ยเวลา เราถอนแล้วอะไรเนี่ยเขาก็ยังสามารถขึ้นได้อยู่
ทางแรก
แต่เดี๋ยวเราลองดูว่าหลังจากที่เราพ่นยาไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ
ถ้าทางด้านโน้น บนมาถึงตรงนี้
ถังที่2 นี่น่าจะไม่หมดถัง
นี่เริ่มทางที่สอง
เดี๋ยวถ้าไม่หมดก็ค่อยไป ฉีดแปลงบนกันต่อ ตรงนี้ก็ใช้ตีซะถังกว่านะทุกคน เนี่ยหญ้าประเภทเถาวัลย์แบบนี้นะทุกคนเวลาฉีดต้องฉีดเปียกให้ชุ่มนะ
ชุ่มหรือเปล่า
แล้วก็ต้องจี้ที่โคนเขาบางทีเราฉีดไปเนี่ยเราคิดว่าเปียกแล้วแต่มันจะเปียกแต่บนยอดนะ
เปียกจะชุ่ม
ตัวยาไม่ลงถึงรากถึงโคนเขาเขาก็จะไม่ตุย
เปียกชุ่มอยู่เนี่ย ลงกาบเต็มเหมือนกัน
และยิ่งถ้าสมมติว่าเราฉีดแบบนี้นะเพื่อนๆ
พอฉีดผัดรูใหญ่
หลังจากฉีดเสร็จแต่สัก 2-3 ชั่วโมงฝนตกนี่ยิ่งดีเลยนะ
นี่สมมติจะลงกาบน้ำยาลงกาบเยอะ
จะทำให้หญ้าเนี่ยเขาสลดเร็วแล้วก็ตุยเร็ว
แต่วันนี้ โอ้ถ้าฉีดไม่แห้งแล้วก็
ไม่ต้องกลัวนะใครๆที่ฉีด
ลกหน้าดู
พ่นยาแล้ว หลังจากนั้นฝนตกเนี่ย
ถ้าเรียกก็ต้องมาไล่ถอนนะเนี่ย
หลังจากพ่นไปสัก 2-3 ชั่วโมงฝนตกก็ไม่เป็นอะไร เห็นไหม อันนี้เป็นสับปะรดเพิ่งปลูกใหม่นะทุกคน
มีเยอะเลย
เนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่าปล่อยให้สับปะรด
แปลงนี้ทั้งแปลงเลย
เขารกนะ อย่าให้หญ้าขึ้น เราต้องรีบทำความสะอาด
ทวันชนิดเยอะ
พอมาอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวตัวต้นหญ้าเนี่ยเขาจะไปแย่งปุ๋ย
เปียกไปหมด
ต้นสับปะรดกินหมดก็ทำให้เราบำรุงสับปะรดเนี่ย
เนี่ยปะเนี่ยเรียกว่าเถาวัลย์ จะถอนง่ายนะ
เขาไม่งาม เห็นไหมว่าเนี่ยหญ้าค่อนข้างจะเป็นประเภทหญ้าเถาวัลย์เยอะ
แต่ถ้าคุมสับปะรดเด้อลำบากเลยถ้าถอนหาโคนไม่เจอ
แล้วก็รกมากด้วย ขนาดทำพุ่มด้วยมือสะอาดไปแล้วนะ ผ่านไปได้อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองนะทุกคน
นะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะ ประมาณกี่วัน ผลออกมาเป็นยังไงจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูต่อไป และแปลงนี้นะเพื่อนๆเราจะลงรายละเอียดไว้ข้างบนคลิปนะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูว่าทำอะไรบ้าง มันจะมีซองแปลงติดกันอยู่นะ แปลงที่บ้านเอาไว้ให้เพื่อนๆดูสำหรับใครที่ปลูกใหม่พร้อมๆกัน สามารถที่จะเป็น ดูไปพร้อมๆกัน เอาเป็นแนวทางในการทำที่ไร่ของเพื่อนๆต่อไปได้ ว่าแต่ละแปลงที่เพื่อนๆทำเนี่ยจะเหมือนของเราหรือเปล่า หรือว่าจะเอา ไปเป็นแบบก็ได้นะ หรือว่ามีอะไรจะสอบถาม อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ถึงอยู่นี่เอง
สามารถถามได้ตลอด ทิ้งข้อความทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบต่อไปจ้ะ